ในการที่เรา training เป็นนักกฎหมายเนี่ย มันมีความโมโหอยู่เลยตอนหลังมันอ่านไม่จบเพราะมันโมโหนะครับ คือมันไม่มีอะไรในเล่มเนี้ย ที่มันถูกกฎหมายเลย
ขยายความหน่อยครับ <laughs> ยังไงนะครับ
<laughs> คือไอ้เรื่องการจัดตั้งต่างๆ การจัดตั้งมวลชนฝ่ายขวาการ harass การ ปฏิบัติการจิตวิทยาไปจนถึงบทที่ว่าด้วยการพิจารณาคดีนะ การถูกคุมขังการถูกจับกุมการถูกคุมขัง ตัวการพิจารณาคดีเองคือเกือบทั้งหมดมันไม่มีอะไร ถูกกฎหมายเลยผมคิดว่า6 ตุลาเนี่ยมันเป็นอะไรเหมือนตอนที่เรียนพวกวิชาปรัชญาก็จะพูดถึงว่าแบบ สมมติมันมีเมืองหนึ่งซึ่งมัน prosper มากๆนะครับ แต่ว่าใต้ถุนเมืองเนี่ยมันต้องมีเด็กคนหนึ่งที่มันถูกขังเอาไว้ถูกล่ามโซ่แล้วก็ถูกทรมานทรกรรมแต่ว่าทั้งเมืองเนี่ยมัน prosper โดยแลกกับไอ้ความทรมานของไอ้เด็กคนนี้เนี่ย ยอมไหม นะครับ ซึ่งในแง่นี้สังคมไทยยอมนะ คือผมเจอ argument นี้ตลอดตอนอย่างในกรรมาธิการเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ย จะนิรโทษ112หรือไม่112เนี่ย มันจะพูดในเชิง number คนนิดเดียวให้คนส่วนใหญ่ได้ไปต่อ คนนิดเดียวให้คนส่วนใหญ่ให้สังคมส่วนใหญ่ได้ prosper นะครับแต่ในทางกลับกันมันแปลว่าอะไรแปลว่าเรื่อง6ตุลาเนี่ย คนจะยอมไม่พูดถึงมันหรือยอม ไม่ไปคุยมันก็ตอนที่เมืองมัน prosper นะ ซึ่งนั่นเป็นคำอธิบายว่าทำไมช่วงหลังๆผมคิดว่าการพูดเรื่อง6ตุลามันทวีความรุนแรงกลับขึ้นมาอีกหมายความเข้มข้นไม่ใช่ความรุนแรงนะ เพราะมันไม่ prosper ไง
อาจารย์เข็มทอง อยู่รัฐศาสตร์จุฬาแต่ทำเรื่องกฎหมายเยอะนะครับในฐานะที่อาจารย์ อยู่คณะรัฐศาสตร์แต่บังเอิญเป็นคนที่ชอบทำเรื่องกฎหมายเนี่ยนะครับ เรื่องกฎหมายนะครับมันเกี่ยวข้องยังไงกับความทรงจำที่สังคมมีต่อ 6 ตุลาหรือเหตุการณ์ที่อาจจะคล้ายๆกับ 6 ตุลาบ้างครับอาจารย์มีเวลาประมาณ 20 นาที นะครับอาจารย์ประวิตรก็ 20 นาทีเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์เข็มทองพูดเยอะบุรวิทย์ได้พูดน้อยเคลียร์กันเอง
ไม่เป็นไรเราจับมือกันมาแล้วนะก็คุยแต่ อันนี้ จริงๆงานชิ้นนี้ผมเห็นมันตั้งแต่ตอนที่มันเป็นบทลงในฟ้าเดียวกันอันนี้เป็นแค่บทสัมภาษณ์นั้นผม ตอนที่อ่าน จบ อันนั้นก็ยังบอกว่าโอเค ในสายงานนิติศาสตร์เนี่ยเราไม่ทำงานอย่างนี้คือเราไม่ไปสัมภาษณ์คนเนี่ยเป็นงานเอกสารซะเยอะแต่ว่าพออ่านแล้วสิ่งที่รู้สึกได้คือมันเป็นงานวิจัยที่ดี ในการสัมภาษณ์แล้วก็พยายามจะเรียบเรียงนะแต่ละ ความทรงจำตรงนั้นนะก็ต่อมามันก็พัฒนาขึ้นมาเป็นหนังสือ จนกระทั่งมาถึงMoment of Silence ตอนอ่านก็ อ่านหยุดๆนะก็ อันแรกก็อาจจะคล้ายๆกันก็คือ ตอน detail ในบทแรกๆในเรื่องของเหตุการณ์วันที่6เนี่ยก็ อ่านแล้วก็ อ่านรวดเดียวไม่ได้นะครับ เนี่ยหวาดเสียวแต่ว่าอันที่สองพออ่านต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ในการที่เรา training เป็นนักกฎหมายเนี่ย มันมีความโมโหอยู่เลยตอนหลังมันอ่านไม่จบเพราะมันโมโหนะครับ คือมันไม่มีอะไรในเล่มเนี้ย ที่มันถูกกฎหมายเลย
ขยายความหน่อยครับ <laughs> ยังไงนะครับ
<laughs> คือไอ้เรื่องการจัดตั้งต่างๆ การจัดตั้งมวลชนฝ่ายขวาการฮาราสการ ปฏิบัติการจิตวิทยาไปจนถึงบทที่ว่าด้วยการพิจารณาคดีนะ การถูกคุมขังการถูกจับกุมการถูกคุมขัง ตัวการพิจารณาคดีเองคือเกือบทั้งหมดมันไม่มีอะไร ถูกกฎหมายเลยเนี่ยมันออกนอกจากสิ่งที่ถ้าเกิดเรียนนิติศาสตร์มาเรียนอะไรกฎหมายอาญาเรียนวิอาญาเรียนสิทธิผู้ต้องหา มันออกไปหมดแล้วที่สำคัญที่สุดคือตอนอ่านเนี่ย ถ้าช่วง63 64เนี่ย ใครตามอ่านของศูนย์ทนายรายละเอียดบันทึกการจับกุมนักกิจกรรมไปจนถึงการบันทึกการเข้าเยี่ยมบันทึกการพิจารณาคดีต่างๆเนี่ย ซ้อนกัน มาเลยนะรวมทั้งสมมุติ ไปจนถึงแม้กระทั่ง ในรายละเอียดการพิจารณาคดีนะครับเราก็จะเห็น โลกคู่ขนานที่มันเกิดขึ้น กับการพิจารณาคดีนักกิจกรรมในยุคนี้นะฮะหรือในยุคนี้ในแง่หนึ่งก็อาจจะแย่กว่าด้วยซ้ำต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าผมคิดว่าระบบกฎหมายมันก็มีการปรับตัวเพื่อจัดการกับสแกนดัล ในสมัยนั้นผมยังรู้สึกเท่าที่ผมอ่านผมอาจจะเข้าใจผิดแต่ว่ามันยังเปิดพื้นที่อะไรบางอย่างคือการพิจารณาคดีมันเป็นการเปิดพื้นที่ซึ่งพูดไม่ได้อยู่ดีๆมันพูดได้เพราะมันอยู่ในห้องพิจารณานะครับในขณะที่การปรับตัวของระบบกฎหมายในปี 63 เป็นต้นมาเนี่ย มันสามารถทำให้การพิจารณาคดีในห้องเนี่ยมันกลายเป็นระบบปิดแล้วก็ความเป็นธรรมมันก็น้อยลงเพราะฉะนั้นตอนการอ่านเนี่ย อ่านไปโมโหไปนะฮะในฐานะนักกฎหมายอ่านแล้วรู้สึกมันไม่มีอะไรถูกต้องเลยนะครับ นี่กลับมาที่เรื่องของความทรงจำนะครับก็คือ ผมคิดว่าพอมันเงียบแล้วก็เป็นความทรงจำที่ทุกคนก็เลยมีพื้นที่เล็กๆของตัวเองในการจะคราฟความทรงจำตัวเองนะเอาไปบอกเพื่อนบ้างเอาไปบอกลูกศิษย์บ้างเอาไปถ่ายทอดให้ กับลูกหลานบ้างนะฮะแล้วแต่คน แต่ทั้งหมดนี้ มี 2-3 อย่างที่ผมอยากจะพูดก็คือ ในเรื่องเล่าของแต่ละคนเนี่ยสุดท้ายมันก็มี ข้อจำกัดมีปัจจัยที่กระทบต่อการฟอร์มความทรงจำนะซึ่งกฎหมายมันก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งซึ่ง มีบทบาทสำคัญตรงนี้นะครับ บ้านเรามีเรื่องพูดไม่ได้เยอะนะ ถ้าพูดไปมันก็จะเป็นปัญหานะเช่น เวลาเราจะเอ่ยชื่อคนที่ถูก implicate เข้าไปในเหตุการณ์เนี่ยต่างๆเนี่ยมันก็จะมีกฎหมายพวกหมิ่นประมาทเกิดขึ้น นะครับเราก็ไม่ได้อยาก จะมีเรื่องยุ่งนะครับ การอ่านบันทึกคนโน้นคนนี้คือจริงๆความรู้เกี่ยวกับ6ตุลาครั้งแรกของผมเนี่ยมันเป็นหนังสืออัตชีวประวัติของนักการเมืองซึ่งเคยเป็นอดีตทหารแล้วก็ผันตัวมาเล่นการเมืองนะมีภาพของการเป็นนักการเมืองน้ำดีเป็นคนดีนะเป็นคนดีในความหมายแบบ conservative นะครับ แต่ว่าในอดีตของการเป็นทหารเนี่ยเขาจำเป็นต้องอธิบายตัวเองว่าในวันที่6ตุลาเนี่ย
พลตรีจำลองศรีเมือง
ใช่นะตอนนั้นผมเข้าใจว่าหนังสือนี่มันเขียนเพื่อเตรียมตัวเขาในการเข้าสู่การเป็นผู้ว่านะครับเราก็ต้องมีการอธิบายอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ ไอ้ของอย่างเงี้ยเวลาเราไปพูดถึงเวลาเราจะไป ไอ้การพูดถึงนี่บางทีเราก็ไม่รู้เพราะปัจจุบันนี้มันก็คือยุคของการฟ้องแบบ ฟ้องกันไปฟ้องกันมานะครับมันก็เป็นปัจจัย ในเชิงอะไรฮะ ถดถอยหรือว่าไม่ให้กำลังใจในการพูดกันรวมทั้ง กรอบใหญ่ที่สุดนะคำถามนี่คือเราก็เห็นในอินเทอร์เน็ตเนาะการพยายามตั้งคำถามว่าเณรถนอมกลับมาทำไมใครเป็นคนอะไรอย่างนี้ใครเป็นคนเชิญเข้ามามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งอันนี้มันก็จะมีกฎหมาย ที่จำกัดเสรีภาพเนี่ย นั่งทับมันอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ มันทำให้ความทรงจำเนี่ยมันถึงบางคนอาจจะอยากทะลุเพดานอยากจะไปอ่านอยากไปตั้งคำถามเนี่ยสุดท้ายถึงจุดหนึ่งมันก็จะชนนะครับพูดได้ไหมพูดได้นะครับเพียงแต่ว่าพูดได้รับความเสี่ยงกันเองว่า คุยกันไปคุยกันมาแล้วมันจะไปตกตรงนี้เท่าไหร่นะครับ อีกอันหนึ่งที่กฎหมายสำคัญมากนะครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ถึงผมจะบอกว่ามันไม่มีอะไรชอบด้วยกฎหมายเลยนะครับ แต่ในทางกฎหมายมันสิ้นสุดลงไปแล้ว นะครับ คดีความทั้งหลายก็สิ้นสุดลงไปแล้วเป็นแค่ภาระทางศีลธรรมว่ายังอยากพูดถึงมันอยู่หรือเปล่าใช่ไหมแต่มันมีกฎหมายฉบับหนึ่งออกมาเรียบร้อยแล้วคือ พระราชบัญญัตินิรโทษกรรม แล้วก็บอกว่า หมดแล้ว คนที่เหลืออยู่ถ้ายังพูดไม่เลิกคือพวกเจ้าคิดเจ้าแค้นหรืออะไรนะไม่ยอมเลิกสักทีอะไรอย่างนี้นะ อันนี้มันก็เป็นปัจจัยทางกฎหมายที่มันทำให้ความทรงจำเนี่ยมันก็จะถูกเชฟคือไม่ถึงขนาดลืมมันไม่ลืมหรอกนะครับแต่มันก็ทำให้ความทรงจำมันก็จะ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวกันต่อไปนะครับ อันท้ายๆที่ผมอยากจะพูดในรอบนี้นะก็คืออีกอันหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องด้วยกับเรื่องความทรงจำก็คือผมคิดว่า 6 ตุลาเนี่ยมันเป็นอะไรเหมือนตอนที่เรียนพวกวิชาปรัชญาก็จะพูดถึงว่าแบบ สมมติมันมีเมืองหนึ่งซึ่งมัน prosper มากๆนะครับ แต่ว่าใต้ถุนเมืองเนี่ยมันต้องมีเด็กคนหนึ่งที่มันถูกขังเอาไว้ถูกล่ามโซ่แล้วก็ถูกทรมานทรกรรมแต่ว่าทั้งเมืองเนี่ยมัน prosper โดยแลกกับไอ้ความทรมานของไอ้เด็กคนนี้เนี่ย ยอมไหม นะครับ ซึ่งในแง่นี้สังคมไทยยอมนะ คือผมเจอ argument นี้ตลอดตอนอย่างในกรรมาธิการเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ย จะนิรโทษ112หรือไม่112เนี่ย มันจะพูดในเชิง number คนนิดเดียวให้คนส่วนใหญ่ได้ไปต่อ คนนิดเดียวให้คนส่วนใหญ่ให้สังคมส่วนใหญ่ได้ prosper นะครับแต่ในทางกลับกันมันแปลว่าอะไรแปลว่าเรื่อง6ตุลาเนี่ย คนจะยอมไม่พูดถึงมันหรือยอม ไม่ไปคุยมันก็ตอนที่เมืองมัน prosper นะ ซึ่งนั่นเป็นคำอธิบายว่าทำไมช่วงหลังๆผมคิดว่าการพูดเรื่อง6ตุลามันทวีความรุนแรงกลับขึ้นมาอีกหมายความเข้มข้นไม่ใช่ความรุนแรงนะ เพราะมันไม่ prosper ไง พอมันไม่ prosper คนมันก็ ไอ้ที่สัญญากันเอาไว้แบบอย่างไม่เป็นทางการว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ มันไม่มีแล้ว มันก็ต้องพอจะประท้วงต่อต้านรัฐบาลมันก็ต้องไปดูว่ามันไปเชื่อมกับอะไรได้บ้างมันก็กลับมาเชื่อมกับตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้น อันนี้คือผมคิดว่าปัจจัย ในเรื่องความทรงจำมันมีทั้งปัจจัย กดทับ กฎหมายนะครับ ในขณะเดียวกันมันก็มีปัจจัยบริบททางการเมืองว่าทำไมมันถึงขึ้นหรือลงในแต่ละช่วงนะครับ แต่สุดท้ายมองไปข้างหน้านะครับความทรงจำมันไปต่อนะครับ มันมีทั้งกลุ่มที่นั่งอยู่ในห้องนี้ มันก็จะหล่อเลี้ยงความทรงจำอีกแบบนึงแต่ในขณะเดียวกันผมคิดว่ากระแสที่เราบอกว่าโลกเลี้ยวขวา เราก็เห็น ปัจจัยอีกอันหนึ่งที่มันจะเชฟความทรงจำของคนอีกกลุ่มหนึ่งต่อไปนะครับ ฝ่ายขวาฝ่ายที่ ระบุตัวเองเป็นขวาก็อาจจะไม่ได้หลบเลี่ยงหรือเงียบกับมันอีกต่อไปแต่ก็ พยายามจะทำคือคุณไม่จำเป็นต้องเถียงให้ชนะนะครับคุณแค่เถียงให้มันเลอะเทอะมากพอที่จะทำให้คนไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จหรือเชื่อไม่ได้อีกต่อไปก็พอแล้วเราเห็นความพยายามอย่างนี้อยู่ในกลุ่มประวัติศาสตร์บางกลุ่มที่พยายามจะ อธิบายนะทำไม มันมีคน benefit มันมีคน make profit จากของพวกนี้มันมีคนที่ ยังมีความแค้นอยู่ยังมี mission อยู่อะไรอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็เป็นสายเบียวไปเลยเช่น อธิบายโดยเทียบกับภาพเหตุการณ์ปัจจุบันเช่นว่ามีความจำเป็นที่จะต้องต่อต้าน คอมมิวนิสต์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความคือสายเหมือนสายเกม strategy สายเกมวางแผนเนาะอันนี้มันจำเป็นต้องทำนั่งคิดแบบสามก๊กแล้วอันนี้ มันก็มีนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า มันไม่เงียบอีกต่อไปแล้วเพียงแต่ว่าทั้งสองฝ่ายก็ มีการเชฟความทรงจำ ในแบบของตัวเองด้วยปัจจัยด้วยแรงจูงใจของตัวเองด้วยในเรื่องนี้
ผมถามอาจารย์เข็มทองนิดนึงแล้วกันเพราะอาจารย์เข็มทองพูดเรื่องนึงก็ดีคือผมรู้สึกว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่โอเคถ้าพูดถึงการพูดถึงประวัติศาสตร์6ตุลาแบบตรงๆนะครับก็อาจจะมีเพดานพูดตรงๆกฎหมาย112เนี่ยเป็นปัญหาแน่ที่ทำให้เราพูดเรื่องอย่าง6ตุลาไม่ได้แล้วผมคิดว่าในอนาคตเหตุการณ์อย่างม็อบราษฎรปี63ก็จะไม่มีใครพูดด้วย ม็อบราษฎรปี63เพิ่งผ่านมา5ปีนะครับแล้วดูงานลึก5ปีดีครับ มันเงียบจนเหลือเชื่อคนไปงานล่าสุดผมว่า ไม่ถึง50คนแล้วว่าการกดความทรงจำในสังคมไทยเรื่องม็อบราษฎรเนี่ยแรงมากนะครับ5ปีเงียบจนมันเหลือเชื่อทีนี้มันเกิดปรากฏการณ์หนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าอาจารย์จะธงชัยจะเสริมด้วยหรือเปล่าก่อนจะไปถึงอาจารย์ปุรวิทย์นะครับคือว่ามันเกิดปรากฏการณ์ที่ใน pop culture นะครับในหนังนะครับในละครในซีรีส์เนี่ยมันพูดเรื่องพวกนี้มากขึ้นอย่างซีรีส์เรื่อง The Chi ก็มีการพูดเรื่องนี้หนังของคุณมะเดี่ยวนะครับเรื่องล่าสุดจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับก็มีการพูดถึงเรื่อง6ตุลาเอาไว้ จะอธิบายปรากฏการณ์นี้ยังไงว่าขณะที่รัฐนะครับกดการพูดถึงเรื่องพวกนี้อย่างเป็นทางการแต่ว่ามันไปปะทุในการต่อสู้ทางวัฒนธรรมไอ้ลำพังการต่อสู้ทางวัฒนธรรมเนี่ยมันจะดันความทรงจำให้ไปต่อได้ไหมหรือว่า มันก็จะได้อยู่แค่นี้ได้อยู่แค่ระดับนี้แต่จะไปต่อมากกว่านี้ไม่ได้ ก็อาจารย์จับไมค์
ผมจับไมค์เพราะเมื่อกี้ผมจะ ขอเสริมอาจารย์เข็มทองนิดเดียวฮะ ขออภัยในรอบแรกที่ผมบอกว่าไม่ต้องขออภัยเอาใหม่ พี่ผมบอกว่าเขียนด้วยใจนะ แต่ไม่ได้แปลว่าเรื่องนี้จะทำให้ ไม่ได้ทำให้หนังสือเล่มนี้มีแต่เรื่อง6ตุลา เพราะเวลาใจที่ผมคิดถึง6ตุลา40กว่าปีก่อนนะใช่แต่อย่าลืมว่าตัวผมก็อยู่กับปัจจุบันตลอดเวลาใช่ไหม เราเห็นอยู่ที่ว่า6ตุลามันจบลงแล้วในทางกฎหมายไปทำอะไรมันไม่ได้แล้ว แต่เรารู้ข่าวตากใบ เรารู้กรณีเสื้อแดงซึ่งมันไม่จบ เรารับรู้อีกตั้งกี่กรณีมาถึงกรณีอย่างที่คุณศิโรตม์ว่าเมื่อกี้เรื่องม็อบ63ใช่ไหมฮะคนอยู่ในคุกอีกตั้งเท่าไหร่ พวกนั้นแหละประมวลเข้ามาเป็นว่า นี่ไงล่ะ ผลอย่างหนึ่งของการที่6ตุลาไม่ได้รับการสะสาง ผลอย่างหนึ่งของกรณีสวรรคตซึ่งไม่ได้รับการสะสางมันมีผลต่อระบบกฎหมายที่ทำให้บิดเบี้ยว ผลอย่างหนึ่งของกรณี6ตุลาที่ไม่รับการสะสาง มันทำให้อาชญากรรมของรัฐเนี่ยไม่เรียกว่าไงอ่ะมันแทนที่จะจัดการอย่างตรงไปตรงมามันมีผลต่อมาเรื่อยๆต่อมาเรื่อยๆงั้นทุกครั้งที่เราเห็นเหตุการณ์ตากใบเหตุการณ์เสื้อแดงเหตุการณ์อะไรสารพัดคนถูกจับเข้าไปอยู่ในคุกจนปัจจุบันเนี่ย สำหรับผมมันเกี่ยวโยงกันหมด มันคือ ความเงียบงันในบางระดับพูดไม่ได้ในหลายเรื่องมันคือต้องหมกอยู่ในความทรงจำอย่างเมื่อกี้เริ่มต้นมาขนุนเรานั่งกินข้าวอยู่เขายังบอกเลยแบบบางเรื่องเขาจะไม่พูดนะ เขาจะไม่พูดผมยังบอกเขาเลยว่า อาการนี้เกิดกับผมและผมเชื่อเกิดคนรุ่นผมหลายคนเราจะไม่เริ่มพูดเรื่องการเมืองกับใครก่อน เพราะเรากลัวไม่ใช่เรากลัวเราไม่รู้ว่าเขาอยากจะพูดหรือเปล่า ถ้าเขาเปิดประตูเมื่อไหร่เราช็อตทันทีนะแต่ปกติเราไม่พูด ทุกคน ความทรงจำบางอย่างทำให้เราเงียบไม่ใช่เงียบต่อเรื่องนั้นเงียบแม้กระทั่งต่อเรื่องปัจจุบันเพราะเรารู้ว่ามันไม่ใช่แค่กฎหมายมันทั้งกฎหมายและมากกว่าหรือน้อยกว่ากฎหมายพูดง่ายว่าถึงที่สุดคือ ผมไม่ทราบ6 ตุลาเล่มนี้จะมีผลต่อฝ่ายขวาไหม และผมไม่เคยสนใจ อย่างที่บอกผมว่าเขาไม่อ่านหรอก แล้วรอจน generation regime change เขาอาจจะเปลี่ยนใจ แต่ผมหวังว่าคนอีกตั้งเยอะในสังคมไทยเขาอ่านเขาจะไม่เห็นหรือจะไม่ได้รู้สึกกับมันว่ามันเกี่ยวกับ6 ตุลาแค่นั้นแต่ความทรงจำแบบที่มันอีหลักอีเหลือและความเงียบเนี่ยมันอยู่กับเราในเรื่องใหญ่และเรื่องเล็กเนี่ยทุกวัน ผมไม่ทราบนะ pop culture ช่วยไหมผมไม่คิดตาม pop culture
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมให้อาจารย์เข็มทอง pop culture แต่ว่าอาจารย์ต้องสั้นไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์ประวิตรไม่ได้พูด
ได้ครับแต่ผมคิดว่า6ตุลามันมีผลจริงกับเรื่องการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคือในสองแบบด้วยทั้งแบบดี คือผมคิดว่าความเงียบเนี่ยฝ่ายขวาก็ประเมินเหมือนกันคืออย่างม็อบเยาวชนเนี่ยพอระเบิดตู้มปุ๊บสิ่งที่ทุกคนกลัวก็คือกลัวมันจะไปจบเหมือน6ตุลานะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าดูจากบันทึกอะไรต่างๆจากยุค6ตุลาท่าทีของรัฐใน6ตุลากับในม็อบเยาวชนเนี่ยผมคิดว่าเขาก็ถอดบทเรียนเหมือนกันว่าทำยังไงที่จะ ทำให้ม็อบมันแตกสลายหรือพังลงโดย ไม่ไปถึงขั้น ต้องล้อมปราบนะครับปลุกมวลชนฝ่ายขวาแต่ว่าทำงานด้านจิตวิทยาแทนหรือทำในขณะเดียวกันผมคิดว่าในด้านของประชาชนเองเนี่ยพอเยาวชนจะออกมาประท้วงเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยมีแนวหลังเท่าไหร่เพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะกลัวว่าลูกจะไปเป็นเหมือน6ตุลาก็เลยไม่ค่อยสนับสนุนให้ลูกออกไปนี่มัน ก็ทำงานในแบบนั้นแต่ผมข้อสังเกตผมคือเรื่องของ pop culture อ่ะผมไม่คิดว่า คือมันป๊อปบางอย่างเช่นมีมเก้าอี้นะขอแชร์เนี่ยก็ส่งกันหมดหรือมานี่มีแชร์ที่อยู่ในนี้ก็จะเห็นนะแต่พอมันมาเป็นหนังใหญ่ มันไม่ค่อยประสบความสำเร็จ อ่ะ ฟ้าใสใจชื่นบานอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะมันก็ผูกไปกับเรื่องที่ผมคิดว่าพอมันพูดไม่ได้หมดคือมีคนบอกบ้านเมืองเราเนี่ยถ้าทำหนังเนี่ย ทะลุ box office แน่นอน แต่ มันทำไม่ได้เพราะว่ามันทะลุมันพูดไม่ได้หมดพอพูดไม่ได้หมดเนื้อหามันก็ต้องแบบไป water down ไปเรื่องที่มันแบบ อะไรแค่นั้นที่ไปไกลที่สุดเท่าที่เห็นว่ามันไปได้คือตาคลีเจเนซิสแต่ว่ามันก็ไปรวมๆกันแล้ว feedback มันก็ไม่ได้ดีคือคนชอบก็ชอบแต่ว่ามันไปไม่สุดแล้วก็ไม่สามารถจะไปในวง mass ได้ ในขณะเดียวกันฝ่ายขวานี่ด่ายับเลยนะยังไม่เคยดูเดี๋ยวก็ต้องด่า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 เข้าไปนะก็รอดูชายนะผมคิดว่ามันก็คือพอแนวรบด้านรัฐด้านกฎหมายมันแพ้เนี่ย มันก็คือขยับมาแนวรบวัฒนธรรมมันก็อาการนี้ตลอดนะขอไปสร้างอันนี้ก็แล้วกันเท่าที่จะทำได้นะเท่าที่ยังไม่โดนปิดจอ
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง